สีกลืนผิวมากเลยอะแล้วนี่มันอะไรเนี่ย ทำไมมันเบาขนาดนี้เนี่ย นี่ฉันทาแป้งแล้วเหรอ พูดถึงแป้งผสมครีมรองพื้นที่คุมมันนะ Cutepress นี่เป็นหนึ่งในตองอูนะจ๊ะ มีแป้งในตำนานหลายตัวนะ ที่ช่างแต่งหน้าเนี่ยนิยมใช้ แล้วหยิบมาใช้แทน counter brand เพราะมันคุมมันเลิศมาก น้องออกรุ่นใหม่มานะจ๊ะ My Matte แล้วไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่าจะเลือกสีไม่ได้ มีให้เลือก สิบห้า สี เยอะไปไหน สิบห้า สีขนาดเนี้ย เฉดผิวไหนก็เอาอยู่แหละ เป็นรุ่นที่ safe ด้วยนะจ๊ะ ราคาไม่ถึง สอง ใบแดง แยกชั้นฟองน้ำกับแป้ง เนื้อฟองน้ำก็นุ่มเนียนอยู่นะจ๊ะ เจ๊ผิวขาวเหลืองเลือกสีไว้สองมานะจ๊ะ อะไรก่อนคือสีกลืนผิวมากเลยอะแล้วนี่มันอะไรเนี่ย ทำไมมันเบาขนาดนี้เนี่ย นี่ฉันทาแป้งแล้วเหรอ โอ้โห ดูการเบลอรูขุมขน ความเบาอะนะ เราจะโปะไปเข้าไหนเนี่ยดูดิ โปะไปเท่าไหนก็ไม่รู้สึกเลยว่ามันจะหนา เบามาก อะ รูตรงนี้นะจ๊ะ อืม แล้วดูรู นี่ เห็นรูไหม รูเยอะมาก แล้วดูนี่ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ไม่ drop ระหว่างวันกันน้ำกันเหงื่อ แล้วมีกันแดดให้กลบรอยคล้ำรอยดำใต้ตาได้อยู่นะจ๊ะ อืมอ่ะเนียนไหมดูเอาเองนะจ๊ะ คุมมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ ไปจัดเลย เดี๋ยวใส่พิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์